มาเก็บตก quest ความสัมพันธ์ของ Yakuza Like a Dragon นะครับ Infinite Wealth กันเนาะ จากที่ผมเล่นจบไปแล้วเนี่ย ก็จะลองมานึกว่าแบบกำลังจะลบเกม แต่ว่าเอ่อมีความรู้สึก เอ๊ะ ไม่อยากลบอะยังสนุกอยู่เลยอะไรเงี้ย ก็เลยลองมาเปิดดูนะครับปรากฏว่ามาเจอภารกิจ Walk and Talk Final เป็น quest ความสัมพันธ์ของตัวละครสี่ตัวสุดท้ายนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำเนาะ แล้วก็ไหลเข้า quest หลักต่อไปซะก่อน อ่า โชคดีที่มันมาตามเก็บตกในหลังจาก end game ได้นะครับ โอเค ผมจะมาเริ่มที่ Adachi ก่อนนะครับ ก็คือให้มาที่ที่ผมอยู่ตรงนี้เนาะ เขาบอกว่าเป็นตอนกลางคืนด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครเล่นจบเกมแล้วเนี่ย มันสามารถที่จะไปเปลี่ยนเวลาได้ไปกลางวันกลางคืนนะฮะ ที่อ่าบาร์รีวาลเนาะถ้าเป็นที่ฮาวายนะครับ ถ้าเป็นที่ ฝั่งญี่ปุ่นโยโกฮาม่าอะไรอย่างงี้ก็จะเป็นบาร์ อ่าอะไรนะ Survive นะครับ โอเค ก็หลังจากนั้นนะครับ เปลี่ยนเวลาไปกลางคืนแล้วก็มาที่นี่เนาะ อันนี้เป็นเนื้อหาของ Adachi นะครับ มาเริ่มที่ Adachi กันก่อน ถึงเวลามานั่งดื่มกับ Adachi แล้วนะครับ
いやー、やっぱ海見ながらやる一杯は格別だぜ。
ไม่มีอะไรเหมือนมหาสมุทร
ワインがうまい。
พร้อมกับการนั่งดื่มไวน์ไปด้วยแล้วล่ะ
幸せそうだな、Adachi さん。
ดูมีความสุขจังนะคุณ Adachi
おうよ、
เออ
常に幸せを感じながら生きてた方がお得だろ。
รู้สึกดีเสมอเวลาได้ใช้ชีวิตแบบนี้นะว่าไหม
人生楽しんだもん勝ちよ。
ま、それもそうだな。
แค่นายมีความสุขกับมัน นายก็ชนะการใช้ชีวิตแล้ว
しかしあれだな。
เรื่องนั้นไม่เถียง
お前と知り合ってからいろんなとこ行ったよな。
จะว่าไป ฉันก็ไปมาหลายที่นะ
大阪にも行ったし。
ตั้งแต่ฉันได้เจอนายเนี่ย
だな。
เดินทางไปโอซาก้าก็ด้วยนะ
まさかハワイで Adachi さんと晩酌するとは
แน่นอนแล้วเราก็มาติดอยู่ที่นี่สองซีนั่งดื่มที่ฮาวาย
夢にも思わなかったよ。
思えば遠くへ来たもんだぜ。
เรามาไกลเหมือนกันนะเนี่ย
もう俺ら旅仲間と言っても過言じゃねえかもな。
จะเรียกว่าเป็นคู่หูคู่ฮาพาท่องเที่ยวได้ไหม
それは過言じゃね。
เอ๊ะอันนั้นเป็นการ
なら過言じゃなくすまでよ。
ทำให้ผมรู้สึกอะไรเนี่ย เอานะ
もっとみんなで旅行とかしようぜ。
เราไปหาท่องเที่ยวกันเพิ่มกว่านี้เถอะพวกเราทุกคนเนี่ย
パリとかニューヨークなんていいな。
ปารีสนิวยอร์ก
お前はどっか行きたいとこないのか？
ก็คงจะดีนะ อยากไปที่ไหนหรือเปล่าล่ะ
俺か？
ผมเหรอ
そうだな。
นั่นสิเนาะ โอ้ปารีสนิวยอร์กที่บันเทิงกันนะครับ มุ่งยุโรปเมยากุซ่าในยุโรป อยากไปโอกินาวาใช่ครับ อยากจะไปดูสถานที่กำพร้าสมัยนี้
沖縄に行ってみたいな。
ผมอยากไปโอกินาวาสักวันหนึ่งอ่ะ
桐生さんがいい場所だって言ってたんだ。
คุณคิริวบอกว่ามันสวยมากเลย
おお、それもいいな。
เออจริงๆ
ソーキそば、チンスコー、サーターアンダギー、そして泡盛。
เป็นที่ที่พิเศษยอมตายให้กับมันได้เลย โซกิโซบะ ชินซุกุคุกกี้โอ้ย
よだれが出てきた。
อร่อยบอกเลย หิวแล้วเนี่ย
<laughs> 沖縄行ったら太って帰りそうだな、お互いに。
พูดแล้วหิวเลย เราคงมีอะไรเยอะเลยที่โอกินาวานะผมว่า
ええ。
เออ
しかし海風が気持ちいいぜ。
โอ้ยลมทะเลที่นี่ก็ดีใช้ได้เลย
夜の海ってのも綺麗なもんだ。
ท้องมหาสมุทรตอนนี้สวยงามมากเลยนะตอนกลางคืนน่ะ
確かにいいな。あ、そうだ、写真でも撮るか。
เหมาะกับการถ่ายรูปชิบเป๋งเลย
春日、お前も入るか。
คาสุกะทักสักรูปไหม
え、俺？
เอ๊ะ ผมเหรอเออ
おうよ、せっかくだしな。よし、俺も入っちゃおう。
ก็ไหนๆก็มาแล้วอ่ะ เอ้ย น่า งี้ <laughs> ต้องถ่ายรูปนะครับ เป็นการปิดตัว
なかなかいい写真じゃねえか。
เอ้ย มุมได้เลย
またいろんなとこで撮りてえな。
ว่างๆเรา มาถ่ายรูปกันบ่อยๆนะ
だな。
แน่นอน
これからも元気であちこち回ろうぜ、
เรามาออกผจญภัยกันให้มากที่สุดกันเถอะ
Adachi さん。おう。
เออ รูปภาพแอดเข้าไปในบอลบิงโกสกรีน เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวละครตัวแรก เดี๋ยวเราไปตัวละครที่สองกันเลย ตัวละครที่สองนะครับผมว่าผมจะไปของ Chitose เพราะว่าเป็นเวลากลางคืนเหมือนกันเนาะ แค่อยู่คนละมุมของตัวเมืองเฉยๆนะครับ เรามาถึงเป้าหมายแล้วนะครับสำหรับเควสความสัมพันธ์ Chitose นั่นสินะ จี้จังบอกว่าเธออยากจะมาดูดาวที่นี่นี่นะ ดูดาวหรือดึงดาว <laughs> ไปดูกันครับ
ここここ、
ดูสิดูสิ
流れ星が見えるって噂の場所。
ตรงนี้เป็นจุดที่เหมาะมากเลยว่ามา
確かに空綺麗。
ดูท้องฟ้านั่นสิ
流れ星見えそう。
สวยมากเลยล่ะ
それで願い事は考えたのか？
อยากขออะไรบ้างหรือยังอ่ะ
まあ考えてはみたんだけどね。
คิดไว้อยู่นะ
さんかい言える自信がないってか？
ไม่คิดจะพูดมันสามครั้งแบบเร็วๆเหรอ
よく覚えてたね。
จำได้ด้วย
普段は言えそうなんだけど、
ไม่รู้ว่าจะพูดถูกหรือเปล่าส
いざとなるとな。
ิ
星にせかされると、
ดาวพวกนี้มีแสงระยิบระยับอยู่นะ
うん、ていうかあの短い時間じゃ普通言えなくない？
ฉันละแบบแพ้ทางตอนที่มันกระพริบจังเลย
そうだな。
นั่นสินะ อืม อยากให้พูดแทนไหม อืม ใช่ครับ อยากให้พูดแทนไหม
俺が代わりに言ってやろうか。
อยากให้ผมอวยพรแทนไหมล่ะ
案外いけるんだぜ、早口言葉。
ฉันเก่งเรื่องลิ้นพันด้วยนะ
今日は舌の調子もいいしな。
พูดให้เร็วเลย
それじゃあ私の願い事が一番の方に叶えられちゃうじゃん。
งั้นฝันฉันคงเป็นจริงถ้าเธอขอแทนนะสิ
ああ、そっか。
โอ้
じゃあ最後に、ちーちゃんよりって付け加えておくからよ。
งั้นจะบอกใส่ลงท้ายไปด้วยว่า นี่ของจี้จังนะ
貴重な時間そこに使っちゃう？
อะไรกันจะมาขอแทนกันได้ด้วยเหรอ
<laughs> 自分の願いは自分で言うよ。
そ、そうか。
แหม <laughs> ก็ได้อะ
力になれればと思ったんだが。
อุตส่าห์อยากช่วยนะเนี่ย
わかってる。
รู้นะ
考えてくれてありがとう。
ขอบใจมากนะ
優しいね、
น่ารักดี
一番は。
อิจิบัง <laughs>
全然星流れねえな。
ยังไม่เห็นมีดาวตกอะไรเลย shooting star คือดาวตกขออภัยครับ
綺麗 な星空ではあるんだが。
แต่อย่างน้อยท้องฟ้าก็สวยนะ
そうだね。
นั่นสิ
ガセネタだったのかな。
ถ้าข่าวลือพวกนั้นเป็นจริงก็ดี
言いたかったな。
จะบ้าเอ้ย
もう行こっか。
เอาเหอะ
ここで時間無駄にしてももったいないし。
เสียเวลาไปมากกว่านี้ก็ไม่ได้อะไร
でも、せっかく。
เออเดี๋ยวสิ เมื่อกี้ยัง
え？
おお、こりゃいい。
โอ้ยดูสินั่นไง
流れてるぜ、
ดาวตกนะเต็มไปหมดเลย
綺麗な星が。これならゆっくり行っても待ってくれそうだ。
และเราเองก็มีเวลาพอกับมันซะด้วยสิ
うん。綺麗。
สวยจริง
これからもみんなと。
ฉันละอยากจะ
<laughs> 言えた。
เรียบร้อย
言えたよ、一番。
ขอไปแล้วล่ะอิจิบัง
ありがとう。
เข้าใจนะ
おう、よかったな。
ดีแล้ว
それにしても綺麗な空だ。
เป็นภาพ backdrop ที่สวยมากเลย
せっかくだし写真撮ってやるよ。
อยากให้ถ่ายรูปไหม
それなら一番も一緒に撮ろうよ。
อิชิบังก็ควรจะมาถ่ายด้วยสิ
流れ星お願い記念。
<laughs> อันแน่
ありがとう、一番。
ใจนะอิชิบัง
私この写真、大事にする。
ฉันจะเก็บความทรงจำนี้ไว้ตลอดกาลเลย
これからも、よろしくね。
หวังว่าเราจะมีแบบนี้อีกนะ
ねえ、よろしく、
อืม
ちーちゃん。
เช่นกันจีจัง <laughs> เรียบร้อยครับ ไปกันต่อที่คนที่สามเหลือของ Zhao กับ Tomizawa นะครับ ซึ่งเป็นตอน evening เนาะ มันจะมี morning evening แล้วก็ night time นะครับ อันนี้เป็นช่วงเย็นๆนะฮะ ซึ่งจังหวะการเปลี่ยนเวลาเนี่ยก็ต้องมาที่บาร์นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ฮาวายหรือญี่ปุ่นเนาะ ก็หาเตียงที่สามารถกด pass time ได้นะครับ จะเป็นฟีเจอร์ใหม่โผล่มานั่นเอง พักผ่อนจนถึงเวลา evening เลยครับ ร้านนี้อีกแล้วนะครับสำหรับภารกิจของอันนี้เป็นของ Tomizawa เนาะของ Zhao เนี่ยจะต้องเดินทางไปที่อิจินโจ งั้นก่อนจะไปอิจินโจนะครับ เรามาทำทางฝั่งของฮาวายให้หมดก่อน โทมิกับฉันเนี่ยคุยกันมาเรื่องว่าจะมาแวะร้านกาแฟนะครับ ตอนนี้น่าจะเหมาะเลยล่ะ ไป
ふう、歩いた歩いた。休憩休憩っと。
จากนี้ไปอ่ะเดินให้น้อยแล้วก็ดื่มให้เยอะนะ
一番と一緒に動くようになってから歩きっぱなしだ。
วิ่งเล่นไปซะทั่วเกือบทั้งเกาะแล้วล่ะตอนอยู่กับนายเดี๋ยวอิชิบัง
マイタクシーもなくなっちまったしな。
そりゃ自業自得ってもんだろ。
นั่งแท็กซี่ชั้นสบายกว่าเยอะ เอ้า นายจะได้ไม่ต้องหลงทางไงเฮ้ยหุบปากนะ
そりゃ確かにな。でもまあ、お前と走り回ってるのも案外悪くねえ。散々見慣れた街だったが、
แต่ฉันก็ไม่เถียงอ่ะ ดูผ่านสายตานายแล้ว
一番たちといるとまた新鮮に感じるっていうか、
สายตานั้นดูแปลกใหม่ดีนะ
とにかく退屈しない毎日だ。
เหมือนว่ามีเซอร์ไพรส์รออยู่ทุกหัวมุมเลย
そうか。
เหรอ
でもそれを言うなら俺もだぜ。
แล้วฉันก็รู้สึกแบบนั้นล่ะพวก
右も左もわからねえ街で
ไม่มีนายกับจี้จังคอยไกด์ให้เนี่ย
トミーやちーちゃんがそばにいてくれて
ไม่รู้เลยว่าไหนซ้ายไหนขวานะ
頼もしいったらねえよ。出会い方こそろくなもんじゃなかったかもしれねえが、
แน่นอน นายเองก็ไม่ได้เป็นประทับใจแรกที่ดีเท่าไหร่กับฉัน
今はこうして仲間として笑い合えてんだい。
แต่ดูจากทุกอย่างที่มันพามาแล้ว
面白えもんだよな。
ฉันได้เพื่อนใหม่จนได้
面白いのはお前だからだと思うぜ。
แล้วมันออกมาดีด้วยขอบใจนายนั่นแหละ
普通あんな出会い方して
ถ้าไม่ใช่เพราะความโง่ของคนอื่น
一緒に茶なんて飲めねえって。
ทุกอย่างก็คงจะเละเทะกว่านี้
俺が言うのもあれだけどよ。すげえやつだよ、
เดี๋ยว น่าประทับใจและสุดยอดมากเลย
一番は。
ใช่ไหมนายเนี่ยอิชิบัง
<laughs> そっか。なら
แปลกนะนานๆจะได้ยินนายชมทีนึง
これからももっと俺のすげえところを見せてやらねえとね。
ฉันก็อยากจะพานายไปอยู่ไปดูสวนที่มันสุดยอดเหมือนกัน
へえ、今度は何をして驚かせてくれるんだ？
แล้วนายจะทำเรื่องนั้นได้ยังไงอะ
うーん、そうだな。
นั่นสินะ นั่งแคมป์สร้างวงด้วยกัน เปิดร้านด้วยกัน เปิดร้านไหมครับ ตั้งแคมป์ก็น่าสนใจ เปิดร้านก็น่าสนใจ ผมอยากเปิดร้านนะ อันนี้อันนี้ส่วนตัวเลยนะ
一緒に店でも経営してみっか。
อนาคตแบบ เปิดร้านด้วยกันมา
なんかカフェやりたいとか言ってなかったか？
ร้านกาแฟอย่างเงี้ย
ああ、確かに言ってたな。
เฮ้ย ฉันพูดไปก่อนแล้วนะเรื่องนั้นน่ะ
一人でまったりやるより、
อุตส่าห์คิดไว้แบบเงียบ
一番たちとやった方が刺激ありそうで暇しないかもな。
ๆ แต่รู้สึกน่าจะสนุกกว่า
だろ？
ถ้าไปรวมแก๊งกัน ช่วยกันทำ
安心しな。これでもは経営経験はあるんだ。
อื ฉันเนี่ยมีประสบการณ์ด้านการจัดการเยอะอยู่นะ
せんべい屋だけどな。
ที่ร้านเซนเบย์แต่ว่า
カフェ関係ねえじゃねえか。
นั่นมันไม่ใช่คาเฟ่ไม่ใช่คาเฟ่ครับ
たく、相変わらず適当なやつだな。
อ่ะเป็นอีกครั้งแล้วที่นายเล่นฉัน
一番と話してると、なんか時間が過ぎるのが早い気がするよ。
อยู่หมัด ไม่รู้เลยเนี่ยคุยกับอิชิบังแล้วเวลาผ่านไปเร็วแค่ไหน
気を使わなくていいから楽なのかもな。
อาจจะเป็นเพราะว่า
別に気使ってくれたっていいんだぜ。俺は使わねえけど。
ฉันเขินไม่ค่อยเป็น ไม่มีอะไรผิดเพี้ยนกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
使わねえのかよ、たく。さて、そろそろ出るか。
เหมือนกับว่าคนที่เจอนายไม่รู้ที่จะพูดอะไรอย่างนั้นน่ะแต่ก็ไปกันเถอะ
お、見ろよ。
เฮ้ยดูนั่นสิ
綺麗な夕焼けだ。
อาทิตย์ตกดิน
いっつも見てるはずなのに、
ฉันเห็นมันตลอดเลยนะ
こんな風に感じたのは初めてだな。
แต่มันไม่เคยมีครั้งไหนสวยเท่าครั้งนี้เนี่ย
おお、
เออ
確かに綺麗だな。
นั่นแหละความประทับใจที่ทิ้งไว้
せっかくだし、写真でも撮らねえか。
ถ่ายรูปหน่อยไหมตั้งชื่อว่า
夕焼けが綺麗記念。
อาทิตย์ตกดินที่น่าจดจำ
つまらねえ名前の記念だな。
นี่ต้องถ่ายรูปแค่นี้ต้องตั้งชื่อให้ด้วยเหรอเออเอาเหอะ
まあいいぜ。
の、
อู้
なかなかいい写真じゃねえか。
ออกมาซะดูดีเลย
じゃ、
อะ
今度は朝日が眩しい記念で撮るか。
พรุ่งนี้เดี๋ยวไป หาซันไรส์อาทิตย์
お前、何個記念があるんだよ。
ขึ้นนะครับไปถ่ายตอนอาทิตย์ขึ้นที่น่าจดจำกันเถอะอะไรอย่างงี้ก็คือได้อาทิตย์ตกแล้วก็ต้องมีอาทิตย์ขึ้นด้วยนะเออโถมีเอ้ยเดินทางมาถึงอีจินโจเลยครับแหมไม่ใช่อีจินโจธรรมดาใช่อีจินโจที่ญี่ปุ่นก็เปลี่ยนตัวเอกมาเป็นคิริวเรียบร้อยนะครับสำหรับ quest ความสัมพันธ์สุดท้ายของเฉาแม่เจ้าฉันคงต้องรอเฉาที่นี่สินะไปครับเอาสักไกลเลย
桐生さんとまったりゲームセンターで遊ぶ日が来るなんて思いもしなかったよ。
ไม่นึกว่าจะได้มาเล่นเกมอยู่กับคุณคิริวนั้นเนี่ย
それは俺も同じだ。
เช่นกัน
ここにはよく来るのか？
นายแวะมาบ่อยไหม
まあ、たまに一人でリラックスしたい時にね、
ก็ตอนที่อยากจะเบาสมองอะนะ
俺なりの憩いの場所ってとこかな。
เหมือนว่าได้ มา
誰かと遊びに来るなんてないんだけど、
ผ่อนคลายบนสวรรค์ บ่อยครั้งชอบมาที่นี่คนเดียว
あの時桐生さんを誘った自分に少し驚いたよ。
ไม่รู้เหมือนกันว่าคิดอะไรอยู่ถึงลากคุณมาด้วยแบบนี้ไม่รู้เลยเนี่ย
なんだそれは。自分で言っておいて
ตลกดีนะ
おかしなやつだな。
ที่ทั้งหมดนี้เป็นไอเดียนาย
桐生さんといろいろ歩いて話してきたじゃない。
คุณคิริวเองก็ยังไม่ได้เดินทางไปกับเราทั่วทั้งแถวนี้เท่าไหร่นี่นะคิดซะว่าเรา
今度は俺のお気に入りの場所で話そうかな。
それなら、
ควรจะไป hang out อยู่ในที่ที่ผมชอบไปก็น่าจะดี
お招きありがとうってところか。
ฉันก็ควรจะพูดว่าขอบคุณนายสินะ
そうだね。ようこそいらっしゃいました。
ถึงตาผมต้องพูดบ้างนั่นแหละว่าขอต้อนรับสู่โลกของผม
俺の店じゃないけど。こういう雑然とした空間ってなんか落ち着くんだよね。
ฟังดูแปลกหน่อยๆนะ แต่ที่นี่ทำให้ผมลืมวันลืมคืนเลยล่ะ
静かすぎるよりも考えがまとまるし。
ถ้ามันเงียบเกินผมคงคิดอะไรไม่ออกอะ
それに誰も俺を特別視しない
และผมเองชอบตีเนียนอยู่กับฝูงชนซะด้วยผู้คนที่นี่เนี่ย
平等な空間さ。
なるほどな。
คุยกันง่ายมากเลยเออพอจะเข้าใจเห็นภาพอยู่ ทำไมแกกับฉันไม่เล่นเกมด้วยกันล่ะ ทำไมไม่ไปตกปลาไซก้าบาร์ฟิชชิ่งทำไมเราไม่เร่ง The volume เพิ่มเสียงให้มันดังก็จะได้ไม่ต้องเงียบไง เออบันเทิงเถอะ อย่าไปปั่นเขาเลยครับ มาเล่นเกมด้วยกันไหม
では、
แล้ว
接待なしの対戦ゲームでもするか。
ทำไมนายกับฉันไม่เล่นเกมด้วยกันสักทีล่ะ ไม่ต้องออมมือนะ
ここは平等な世界なんだろ？
สู้จนตัวตายไปข้าง
桐生さん、俺に接待なんてしたことないでしょ。
คุณคิริว ล่าสุดคุณเล่นเกมเมื่อไหร่
俺だって別にしたことないけどさ。
พูดเหมือนกับว่าเราอายุเท่ากันงั้นนะครับ
確かにないな。
ก็นะ
それでいいんだよ。お互い等身大でいられる関係が一番居心地いいってこと。
งั้นก็ตามนี้ คุณควรจะหัดทำตัวอยู่กับเพื่อนสนิทของคุณไว้ล่ะ
このゲーセンに匹敵するね。
อย่างเช่นตอนที่เรามาเล่นเกมอาร์เคดนี่ไง
桐生さん、せっかくだし、プリクラ撮らない？
เอาเป็นว่ามาถ่ายรูปกับบูธที่นี่หน่อยไหม
何？プリクラだと？
นายแน่ใจนะ
さあ、
แน่สิ
お近づきになった記念にさ、
มาฉลองไปด้วยกันน่ะ
あれだけは一人で入ったことなくてね。
จะเป็นครั้งแรกของผมเลย
いい年した男二人で入るよりも、
ประทับใจในความกล้านะ
お前一人で入る方がハードル低くねえか？
แต่พวกผู้ใหญ่อย่างพวกนาย
低くない低くない。さあ行こう。
เล่นเกมพวกนี้ได้ด้วยเหรอ ได้หมดนะ มาเถอะ
お前も読めないやつだな。
เออเออ เอาซะฉันวนอยู่ที่เดิมหลายรอบเหมือนกันนะ หลายหลายรูปไปเลย นี่คาวาอี้เฉย
おお、こうなるんだ。
โอ้โห ดูสิออกมาดูดีเลย
プリクラなんて久しぶりだぜ。
หลายปีแล้วนะที่ได้ถ่ายรูปแบบนี้
まさか、蝶と撮ることになるとはな。
ไม่เคยนึกว่าจะเป็นนายกับฉัน ที่มาชอบถ่ายรูป
あー、楽しかった。またいろいろなところに行こうよ。
เราควรจะหาที่ถ่ายกันเยอะๆเราสองคนจะต้องผ่านนรกไปด้วยกัน
桐生さんとならまだまだ面白いことができそう。
かもな。
อีกเยอะกว่านี้เลยแหละคุณคิริวเอ้ย
これからも
แต่ไงก็
よろしく頼むぜ。
รู้สึกดีเหมือนกันที่ได้มีเวลาที่ดีกับนาย อืม ครับ ครบแล้วสำหรับเควสความสัมพันธ์ของทั้งสี่ตัวละครส่งท้ายนะครับ เรียบร้อย ไว้มีคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมมาอีก เดี๋ยวจะอัดมาให้ดูกันนะครับ เป็นการเก็บตกอะไรหลายๆอย่างที่ผมอยากจะเอามานำเสนอเนาะ แต่อาจจะไม่ครบทุกอย่างเกมนะ อ่ะ บอกเผื่อไว้ประมาณนี้เนาะ เจอกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไปครับ